สี่ลูก
M67 นะคะ
สองลูกครับสองลูก
กระสุนนะคะ
M26 3
ไม่ได้ใช้อะครับ
ไม่ใช่ครับ
รถตอนแรกมันสอง
ใช้67
ไม่มีครับ มันมีที่ใช้ในกองทัพมีครับ
มีใช้ในกองทัพ
ครับ
บางส่วนใช้ในกองทัพ
ครับ
บางส่วนมาจาก
สี่ลูก อันนี้ M67 สองลูก M67 อันนี้ M เปิดกว้าง M26 3ลูก อันนี้ M61 2ลูก
ครับผม
อันนี้มาใช้ 67ของประเทศจีน
อะไรนะ
ใช้
ใช้
CYP
KYP
T ใช้แบบ
ทหาร
นะ
แจ้งว่าจะมีการขนอาวุธปืนสงครามกับระเบิดมาทางรถ ที่บขสนะครับ แล้วพอแจ้งมาครับคือ มันเป็น รถเป้าหมายหลัก เกิดเสียกลางทาง พอเสียกลางทางครับรถถึงเปลี่ยนมาเป็นรถคันนี้ครับทะเบียน21124สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าเจ้าของ กระเป๋านะครับ หลบหนีไปเลยตอนนี้ได้เฉพาะกระเป๋า โดยพอทราบสายรายงานมาว่า เป็น กระเป๋าใบนี้ ลูกน้องก็ใช้วิธีการค้นกระเป๋าโดยทราบว่ากระเป๋าเนี่ยมีความหนักผิดปกติ จึงพอเปิดมาปั๊บเห็นมีถุงข้าวสารด้วยมีของที่เป็นเหล็กและหนักผิดปกติจึงไม่ได้ตรวจสอบภายข้างในโดยรอทางชุด DOD มาตรวจสอบเพิ่งมาทราบตะกี้เนี่ยครับว่าทั้งหมดมีอาวุธสงคราม ซึ่งทาง DOD จะทราบมีแล้วก็มีอาวุธสงคราม BBHK มีอาก้ากระบอกหนึ่งระเบิด10กระบอก10ลูกแล้วก็กระสุนประมาณ 100 กว่าครั้งนะครับเป็นเบื้องต้นตรงนี้ครับผมครับ
คือก่อนหน้านี้เราทราบเรื่องมีการข่าวรายงาน
ครับทราบครับคือโดยปกติแล้ว เขาเล่นนะครับ ผู้กระทำความผิด จะฉวยโอกาสช่วงที่เป็นวันหยุดยาวคนกลับมาเยอะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีจำนวนจำกัดไม่สามารถที่จะตรวจสอบทั้งหมดได้นะครับตอนนี้ครับ พอรถมันเสียตรงอนุสรณ์สถาน ก็รถโดยผู้โดยสารน่ะคันนี้เต็มพอคันนี้เต็มปั๊บผู้โดยสารที่เป็นเป้าว่าน่าจะเป็นผู้เอาของมาเนี่ยครับ ไม่สามารถขึ้นคันนี้ได้ พอไม่สามารถขึ้นตอนนี้ปั๊บก็กระจายที่อนุสรณ์สถานโดยตอนนี้ชุดสืบสวนสอบสวนกำลัง ตามหาข่าวตอนนี้ขออนุญาตใช้เวลานิดนึงในการตามว่าใครเป็นคนขนมาโดยที่ตอนนี้อาวุธปืนทุกอย่างจะขนไปที่กองกำกับหนึ่งแล้วรอให้กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบผล รอยนิ้วมือ เส้นผมกระเป๋ามาจากไหนที่ไหนอะไรเงี้ยครับตรงขอเนี้ยรอทางผู้พิสูจน์หลักฐานให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้แล้วเดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตให้พรุ่งนี้ดีกว่าให้ท่านนอนหนึ่งเป็นคนแถลงด้วยโดยท่านเองดีกว่า
โดยเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเอามาทำอะไรเอามาขายหรืออะไร
ครับโดยสันนิษฐาน